อายุน้อยร้อยล้านเดอะสเปเชียลวันนี้พาไปพบกับอาจารย์วินดีไอคอนผู้เชี่ยวชาญด้านการยิงแอดอาวุธสำคัญของการทำตลาดในโลกออนไลน์สร้างไรายได้กว่า142ล้านบาทส่ทงต่ออาชีพให้กับผู้คนมาแล้วมากมาย ตัวผมเองก็เปิดคอร์สออนไลน์อยู่แล้วในราคาเพยียงแค่98บาท6เสาเข็มหลักของโลกออนไลน์หรือการสร้างตัวตนคืออะไรนะครับเริ่มแต่วิชาที่1เลยครับเป็นเรื่องของการสร้างเพจนั่นเองวิชาที่2การยิงแอดโฆษณารวมถึงเรื่องของการทําสื่อครับการทํา IG Marketing Tik t o k Marketing นะครับแล้วก็วิชาสุดท้ายเป็นวิชาของการขายของออนไลน์ผมยังโทษคุณแม่อยู่ครับในวันนั้นแม่บริหารจัดการเงินไม่ได้แม่ทําให้บ้านเราหายไปทําให้รถเราหายไปเราจะให้แม่ทํายังไงให้แม่ผูกคอตายเลยไหม คำพูดนี่พี่ก้องมันเป็นคำพูดที่ผมรู้สึกว่ามันตอบย้ำผมมากครับว่าผมเข้าใกล้นรกเข้าไปทุกทีทุกทีทุกทีเสาร์ที่19มิถุนายน2564เวลา9.10โมง10นทีห้ามพลาด